แสนเก้าสามแปลงสุดท้าย
อยู่ที่อำเภอหนองยะไซจังหวัดสุพรรณบุรีครับผม
เอ้า
ไฟฟ้ามีไหม
หมอโอ้โหนี่เสาไปเลยเปล่า
ประปามีไหม
ปลาปลา นั่นนะหัวโดยนั่นนะ
อาหัวโด
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นหัวปลาปลาหัวก๊อกนั่น
เพื่อน เพื่อนบ้านมีไหม
จะบ้าแล้วเนี่ยนะนั่นยกสูงอันนี้บ้านชั้นเดียวข้างในนู้นก็มีเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูข้างในอ่ะ
อ่าคืนนี้เลยนะ
อ่า แต่เขาเสียคือมันจะไม่ใช่เขาเสียนะถนน ลูกรังแต่ลงถนนคอนกรีตมาเนี่ยจากนี้ไปประมาณสักสองร้อยเมตร ประมาณนั้นเอง
แหมบรรยากาศนี่โคตรดีเลยนะลุง
อ้าวดีสิ ไม่ดีไม่พามาหรอกอ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสมทวยคงควรคอควรควายว้าวชื่อ
ควร อย่าพูดผิดนะครับ <laughs> อย่าที่สวัสดีครับ
อ้าวบอกไว้ก่อนเลย
อ่ะฮะ
ข้อดีข้อเสียบอกไว้ก่อนเลย
อ้าวมาพามาชมที่ดินแปลงสวยๆของสุพรรณบุรีแปลงเล็กๆใช่ไหมลุง
แปลงเล็กๆไม่ใหญ่โต
อ่ามันมันมีเนี่ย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 มัน
แต่มันเหลือแค่สามแปลงเท่านั้นนะ
ใช่อันนี้คือตามแนวธงนะมันจะมีแนวธงแล้วก็ตามแนวเสาไฟไปมันจะแบ่งเป็นล็อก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 
อ่า เรามาอัปเดตให้ดู
เออมาอัปเดต
อ่า
บรรยากาศโอ้โห
อึมครึมแล้วตอนเนี้ย
สุขสดชื่นอ่ะก็สดชื่นแหละ
จะสี่จะสี่โมงเย็นเลยหนู
สดชื่นแหละ เออสดชื่นไหมสดชื่นไม่สดชื่นดู
อ่า
ทางเข้านี่เขาปลูกต้นอะไรไปนะ
เหลืองปริยธร
เรือพระเรธรคือโอ้โหปลูกปลูกปลูกตามตลอดแนวเลยนะ
อ่า นี่เนี่ยเนี่ยมันเริ่มตอนนี้มันดอกมันโรยมาแล้วถ้าดอกเต็มๆนะเหลือง
อ่า
เข้ามาเลย สวยปูปู
เข้ามาเนี่ยถึงแปลงเนี่ยค้างไว้ตั้งแต่ตอนแรกอะ
ประมาณสองร้อยเมตรว่ะ
สองร้อยเมตรนะที่จะเป็นถนนคอนกรีตนะ
เออ อันนั้น คอนกรีตกับลาดยางเนาะ
อืม
มันมีสองตอน
อ่ามีสองต้น <laughs> คือถนนหน้าแปลงเนี่ยเป็นถนนเอ่อลูกรัง
ลูกรังแต่เขาบดอัดแล้ว
อ่าโอเค
อ่า
ฝนตกก็จะมีบ้างเนี่ยมีบ้าง
บ้างไหมทุกที่นะเฮ้ย
เออมีบ้างมีบ้าง
เออ
มี อะไร
อันนี้ดอกเดี๋ยวต้องหาข้อมูลเรื่องดอกหญ้าเนี่ย อ้าวดอกหญ้าบางทีมัน มีประโยชน์ก็มีนะ
อ่ามีความหมายโอเค
เออ เออเดี๋ยวเราต้องหาเนี่ยสะเดาเนี่ยเป็นยาได้เนี่ย
อือหือ้
โอ
อ่ะนี่ปริญญาธรล้อไปเลย
ล้อมไปเลย
นะครับผมฝั่งนั้นก็เป็นถนนใช่ไหม
ถนน
ฝั่งนู้นก็เป็นถนน
ใช่
รากยาวไปฝั่งสาธารณะเนี่ยด้านหน้าก็ตรงนู้นเลย
อ่า
ไปอันเนี้ยแปลงเนี้ยคือมันติดสองฝั่งใช่ไหม
เออแปลงนี้ติดสองฝั่งลืมบอกไป
แต่ว่าแต่ว่า มัน
แต่ว่าไง
มันมันจองไปแล้ว
เอา
เออมันจองไปแล้ว
เออ
ไม่เป็นไรแต่ว่าแปลงอื่นก็มีคือรูปทรงอ่ะมันสวยเท่ากันหมด
เท่ากันหมด
คือมันเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าแหละเอ้า
ร้อยห้าสิบตารางวาใช่ป่ะ
ร้อยห้าสิบตารางวาหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทแล้วก็
ถนนกุดแดงด้วย
yes แล้วก็มีอยู่แปลงหนึ่งที่ร้อยยี่สิบหกตารางวา หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทครับ
อ๋อ
เออคือราคาเนี้ยราคาดีนะต่ำสองแสนเนี่ยเออแล้วเป็นโฉนดพร้อมโอนนะ
เออ
เนี่ยคือไฟฟ้าคือหน้าแปลง
หน้าแปลงแล้ว
มีมันมันมีมันมีต้นมีไฟลายทางแล้วก็หม้อมาติดแล้วมีอยู่ต้นหนึ่งตรงกลางอ่าเนี่ย
อ่า ก็ บ้านไหนหนูก็ใช้ไฟไงแล้ว
เออเดี๋ยวก็หาว่าเรา เข้ามาแล้วเป็นหลังสุดท้ายเลยหรือเปล่า
อ่า
ก็ไม่เชิงนะมันมีอยู่ตรงนี้
เอ๊ะทางนู้นถนนอะไรเนี่ย
ตรงนั้นก็จะเป็น
คอนกรีตป่ะ
ไอ้เป็นหินคลุกหินคลุก
หินคุกเหรอ
ใช่
แหมมันเริ่มจะ
เนี่ยคือ ถนนหน้าแปลงหมดเลย
เริ่มจะมืด เออ เฮ้ยหน้าเขากว้างๆเลยเนี่ย
กว้างนะคือตัดเราตัดหญ้าไงคือถ้าเป็นหญ้ารกอะถ้าตอนหญ้ารกมันก็จะดูแคบใช่ปะ
เออใช่ใช่
แต่พอตัดหญ้าแล้วมันก็ดูกว้างขวาง
แต่เขตถนนยันนู่นเลยนะ
ใช่เนี่ยเนี่ย
รถสวนกันสบายเลยเนี่ย
ตั้งแต่เสานั้นนะไปถึงเสานู้น
เออ
ก็ประมาณหกเมตรได้ปะหกหรือเท่าไหร่
โอ้โหน่าจะกว่าแปดเมตรได้มั้ง
แปดเมตรเลยใช่ไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดไกลคืบหนึ่ง
อ่าฮะเอาขนาดนั้นเลยเหรอ คือเอาง่ายๆคือท่านมาถมนิดหน่อยก็ปลูกบ้านได้เลย
เออ
อืมแล้วแถวนี้มันหาดินถมง่ายเพราะมันต่างจังหวัดใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ต้องไปนั่นแล้วร้อยห้าสิบตารางวานั่นแล้วขุดดินสักห้าสิบตารางวา
เออได้
มาถม
มันคือถมเนินบ้านก็นิดเดียวเพราะว่ามันเป็นแปลงเล็ก
แค่นั้นเอง เออ
เดี๋ยวก็หาว่าเออมันเป็นที่นาต่ำจริงต่ำไหมต่ำจริง
ก็ลงไปจากถนนประมาณสัก อ่ะห้าสิบเซนนะ
เออเพราะว่ามันเป็นที่นาแต่เดิมไงใช่
เออ
อ้าวเนี่ยโซน
<laughs> ตอนล้างมือหน่อย
อ่าคือล็อกล็อกละหน้ากว้างประมาณสักตกสิบห้าเมตร
น่าจะเออน่าจะได้ด้วย
ลึกประมาณสักเท่าไหร่อ่ะ
โอ้
สามสิบสี่สิบ
สามสิบกว่าสิเออสี่สิบได้
สามสิบสี่สิบประมาณเนี้ยนะข้างหลังมันจะตามแนวธงที่เป็นเสาแดงๆใช่ครับมันจะเป็นแถวอย่างนี้เลย
อ่า อ๋อนี่เป็นแถวอย่างนี้เลยนะ เออ
เห็นไหม
เฮ้ยสวยสวยสวย
สบายสบายเห็นไหม
อืม
ตรงข้ามก็นี่นี่นี่แม่ปลาปลาเห็นไหม
บ้านบ้านลุงทวยไหมเนี่ย
อ่าลุงพวยอีกแล้วทำไมชอบสระอวยจังเลย
<laughs>
นี่ไอเมนประปาแล้วก็จะมีอันนี้ก็
อ๋อเขาไฟเขาดึงเข้าไปแล้วเนี่ย
ใช่เห็นไหม
อ๋อเขา
ด้านด้านในก็จะมีบ้านอยู่เห็นปะ
เยอะแยะเยอะแยะ
หน้าด้านในก็จะมีอยู่อีกหลังสองสามหลัง
เฮ้ย ที่มาเมื่อสองอาทิตย์กว่าหลังนู้นเพิ่งจะทำเสร็จแล้วด้วยเนี่ย
อ้าวเหรอ
เออ
เออไม่ได้สังเกตว่ะ
ใช่
อ่าโอเคข้างในก็จะมีบ้านอีกคือเอาง่ายๆหลังเนี้ยอยู่กันแบบสงบเสงี่ยมดีกว่า
เออ
เอ้ยทำไมเซนสวยนะ อ๋อนี่คือกักกักมานานใช่ไหมฟัน
<laughs>
ฟันเงินฟันเงา
โอ้สมัยก่อนนะใครมีฟันเงินฟันทองเนี่ยโห
อย่างรวย
ดูเออ
เอานี่บรรยากาศก็ แถบแถบนู้นก็ มีมีแต่บ้านคนปะเขาไม่ได้ทำอะไรกันใช่ไหมเขาทำแต่สวนแล้วก็ดูกันใช่ไหม
แถบนู้นที่เราเข้ามาเมื่อกี้นะซอยนะนะ
อ่า
ก็มีทำสวนแบบ ภายในบ้านอะเล็กๆบุกมะม่วงสักห้าต้นฝรั่งสามต้นอะไรเงี้ย
เออ เอาเป็นว่า เน้นเน้นเพื่ออยู่อย่างเดียวแล้วกันแปลงเนี้ยคือตอบโจทย์จะซื้อเก็บก็ราคาดีนะ
เออ โดยละแวกนี้ทำนากันส่วนใหญ่
ใช่แล้วก็ออกไปนิดนึงถึงถนนไอ้ถนนหลักอะเส้นลาดยางหลักอะ ประมาณโลนึง
อ๋อ ดอนเจดี อะไรนะ
เส้นเข้าเออใช่
หนองยะไซ
เราเราถึงลาดยางอ่ะ คือโลหนึ่งถึงเลย
เออ
แล้วก็ออกไปอีกนิดหนึ่งจะเป็นอำเภอหนองยะไซ อันนี้เป็นตัวอำเภอหนองยะไซครับผมใหญ่มากนะ เห็นป่ะสิ่งอำนวยความสะดวกมีครบครันหมดเลย ปั๊ม พี ที ซี เจ โลตัส ตลาดสดนะ เห็นไหมนะตลาดสดใหญ่เซเว่น อ่า ธนาคาร หรือว่าจะเป็นขนส่งเอกชนนะครับผมอู่ซ่อมอะไรคือเป็นตัวอำเภอที่ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มาก เนี่ยปั๊มปตท นะปั๊มปตท นะตอนนี้ผมยืนอยู่ตรงสถานีตำรวจหนองยะไซนะครับผมแล้วก็ติดติดกับที่ว่าการอำเภอ โรงพยาบาลก็โรงพยาบาลก็จะอยู่เนี่ยตรงนี้เองเนี่ยโรงพยาบาลก็อยู่ตรงนี้เอง นะนี่เป็นตัวอำเภอหนองยะไซครับผม อันนี้คือมันมันเหมาะไว้แบบทั้งซื้อเก็บทั้งซื้อปลูกบ้านทั้งทั้งหมดเลยอ่ะคือเอาราคาแบบมาล่อแล้วอ่ะ
เออ อีกหน่อยนะ จะหายากเลยนะที่
เออ
ขนาดแปลงขนาดกระทัดรัดแล้วก็ราคากระทัดรัดอย่างเงี้ย
อืมเนี่ย อันนั้นฝั่งแปลงสุดท้ายร้อยยี่สิบหกตารางวาแสนหกหมื่นห้าพันจะอยู่ฝั่งนั้นฝั่งสุดท้าย
อ๋อ
เอ้ยเห็นไหมเห็นเสาไหม
คือใคร เสาเสาไฟ <coughs> ใครอยากได้แปลงที่สองแปลงที่สามหรือใครอยากได้แปลงสุดท้ายแปลงที่หก
อืม
ก็ว่ามา
จัดไป
แต่มันเหลือแค่สามแปลงนะ
จ้า ตามนั้นเนาะ
<laughs> เออ
เอาเป็นว่าเราเวิร์กเราหลบเข้ามาหน่อยเอาราคาดีหน่อยละกันนะ
อ่ะ
ใครไม่ชอบอยากได้ที่แบบทำเลดีๆมันก็ต้องแลกด้วยราคาที่สูงขึ้นใช่ไหมล่ะ
ใช่ อันนี้ซื้อไว้สักสองปีสามปีให้ลูกให้หลานเวลาเราปลดเกษียณก็ลูกหลานมาปลูกบ้านให้เราหลังเล็กๆก็มาอยู่กันเวลานั้นก็พักผ่อนหมูทะมั่ง
อ่าชิลอันเนี้ยกินบรรยากาศชิล
เออ ปลูกต้นไม้ไว้สี่ห้าต้นนะไว้ร่มเงาโอ้โห
ๆอืมเสาร์อาทิตย์มาพัก
ใช่
อ่ะเสาร์อาทิตย์มาพักได้ยังไม่อยู่ไม่เป็นไร
เออ
ให้พ่อแม่มาอยู่ให้พ่อแม่มาเที่ยว ปลูกไว้เป็นบ้านหลังสำรอง
ใช่
อืม
หลบจากอากาศที่แออัดชุมชนแออัดหลบจาก
อ่า
อ่าฝุ่นละออง
yes
สองจุดห้า
อืมสองจุดห้าด้วย
เออ
โคตรเท่
นั่นแหละ
แปลงนี้คือปลุกเสกมาแล้วเรียบร้อย
ใช่
นะก็
<laughs>
พร้อมอ่ะคือของดีว่างั้นเดินเนี่ยแปลงนี้คือของดีใครจะโอนไปก็เก็บโฉนดไปแล้วก็แถมไปด้วยเลย
ใช่ อืม แถมพระองค์นี้เลยนะ
อ่าปลุกเสก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไม
องค์นี้ เกจินี่เก้าสิบเก้าองค์นะ
ที่มาปลุกเสก
เฮ้ยเขาก็ไปนิมนต์ไปทางอื่นหมด
อืมเรียบร้อยเลย
<laughs> เอาอย่าอย่าก็ คำพูดคำจาใดไม่สุภาพหรือว่าตลกโบกฮาอะไร
ก็มาดิครับมาก็มาดิครับ
แย่ๆเล่น อ๋อเฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้น
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ก็ต้องขอประทานโทษท่านผู้ชมด้วยนะ
เอาก็เอาให้แบบขำขันเอาให้แบบคลายเครียดกันเนาะ
ก็ เออ แต่ความจริงแล้วคือหนึ่งร้อยห้าสิบตารางวาโฉนดคุดแดง
หนึ่งแสน หนึ่ง
หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท
อ่าหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทถ้วนเลย
เออ
จบจบไม่ต้องออกอะไรไม่ต้องอะไรอีกแล้ว
ออกค่าเจ้าของออกค่าโอนออกอะไรเสร็จเลย
เออหมดเลยแสนเก้าพอในเน็ตจบ
อ่า อยู่ที่หนองยะไซสุพรรณบุรี
อืม
ฝากไว้ในอีกหนึ่งแปลงในอ้อมใจของท่านผู้ชม
จ้า
สวัสดีครับ เหมือนพี่เป่ากันนะ <laughs> เป่าอะไรวะ
เป้าแตก
อ๋อเหรอ